สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างคำสั่ง นะครับตัวอย่างคำสั่งในการจ้างพนักงานผู้สูงอายุ นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าเป็นผู้สูงอายุชำนาญงานเฉพาะทาง เรามาดูตัวอย่างคำสั่งกันนะครับรวมถึง ตัวอย่างใบรับรองแพทย์และก็บัญชีแสดงการจัดคนลงสู่ตำแหน่งและการกำหนดเลขที่ตำแหน่งในส่วนราชการในแผนอัตรากำลังกันนะครับ ตามที่เราได้พูดคุยในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการออกประกาศ คณะกรรมการกลาง ท้องถิ่นทุกประเภทนะครับทั้งอบจ.เทศบาลอบต.รวมถึงเมืองพัทยาด้วยนะครับ ได้ออกประกาศในเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการจ้างพนักงานผู้สูงอายุปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2567 ไปแล้วและเราได้พูดคุยในรายละเอียดถึงแนวทางหลักเกณฑ์คุณสมบัติผู้สูงอายุที่จะสามารถจ้างได้ไปแล้วนะครับทีนี้ คลิปนี้เรามาดูตัวอย่างคำสั่ง ตัวอย่างใบรับรองแพทย์ เป็นเอกสารแนบท้ายหนังสือที่ว141ลงวันที่ 26 ธันวาคม 2567 กันนะครับ ตัวอย่างคำสั่งเนี่ยมีทั้งของอบจ.ของเทศบาลอบต.รวมถึงเมืองพัทยานะครับโดยในคำสั่งเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับตัวอย่างแนบท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยเขาก็ใช้ ดังนี้นะครับ เป็นคำสั่งจะเป็นคำสั่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลอบต.หรือเมืองพัทยานะครับคำสั่งที่ เท่าไหร่ปีพ.ศ.ใด เรื่องการจ้างพนักงานผู้สูงอายุชำนาญงานเฉพาะทางในด้านไหนหรืออาจจะเป็นพนักงานผู้สูงอายุทรงคุณวุฒิเฉพาะทางในด้านใดเราก็ใส่ข้อมูลตรงไปลงไปนะครับอันนี้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็น จ้างผู้สูงอายุชำนาญงานเฉพาะทาง หรือผู้สูงอายุทรงคุณวุฒิเฉพาะทางก็ได้นะครับ ทีนี้ ลงมาใน รายละเอียดนะครับอาศัยอำนาจตามมาตรา 15 มาตรา 17 วงเล็บ 5 และมาตรา 22 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 ประกอบกับข้อ 33 ของประกาศ คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเรื่องกำหนดมาตรฐานกลางการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นลงวันที่ 25 มิถุนายน 2544 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และคณะกรรมการกลางข้าราชการแต่ละประเภทนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหรืออบต.ในการประชุมเมื่อวันที่ได้มีมติกำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการจ้างพนักงานผู้สูงอายุปฏิบัติงานในอบต.ในเทศบาลหรือ ในเมืองพัทยา ในอบต.ก็ตามนะครับ แล้วก็ประกาศคณะกรรมการ ของแต่ละกแต่ละประเภทนะครับจึงแต่งตั้งก็ใส่ชื่อนามสกุลลงไปเพื่อจ้างเป็นพนักงานผู้สูงอายุชำนาญงานเฉพาะทางหรือ จะเป็นพนักงานผู้สูงอายุทรงคุณวุฒิเฉพาะทางในด้านไหนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ปฏิบัติงานในองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเทศบาลหรือในอบต.โดยมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังต่อไปนี้เราก็ใส่ไปนะครับว่ามอบหมายให้เขาทำภารกิจอะไรบ้าง ต่อมานะครับ วรรคต่อมามีกำหนดระยะเวลาในการจ้างเป็นจะเป็นรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนก็ให้เราเลือกเอานะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าใดถึงวันที่เท่าใดและก็ให้ได้รับค่าตอบแทนวันละเท่าใด หรือว่าสัปดาห์ละเท่าไหร่หรือว่าเดือนละเท่าไหร่ให้เลือกเอา โดยกำหนด วันเวลาการทำงานก็คือตั้งแต่เวลาเท่าใดถึงเวลาเท่าใด ทีนี้กรณีประสงค์จะกำหนดวันเวลาทำงานให้ชัดเจนในแต่ละประเภทการจ้าง หรืออาจจะกำหนดแยกต่างหากเฉพาะก็ได้นะครับทั้งนี้ตั้งแต่เมื่อใดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างคำสั่งมีทั้งหมดนะครับทุกประเภทเลยทั้งอบจ.เทศบาลอบต.รวมถึงเมืองพัทยาด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างใบรับรองแพทย์นะครับคุณผู้ชมตัวอย่างใบรับรองแพทย์ที่ใช้เนี่ยด้านบนก็จะเป็นสถานที่ตรวจที่ไหนนะครับวันที่เดือน อะไรพศอะไร ต่อมานะครับข้อมูลก็จะเป็นข้าพเจ้านายแพทย์หรือแพทย์หญิง ใส่ชื่อของคุณหมอลงไปนะครับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมเลขที่สถานที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือสถานที่ปฏิบัติงานประจำหรืออยู่ที่ก็ใส่สถานที่ทำงานนะครับได้ตรวจร่างกายของใครก็คือชื่อผู้สูงอายุนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนเลขที่บัตรที่อยู่เมื่อวันที่ใดเดือนใดและพศใด โดยมีรายละเอียดดังนี้ น้ำหนักความสูงความดันโลหิตชีพจรสภาพร่างกายทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือว่าไม่ปกตินะครับ ขอรับรองว่าบุคคลดังกล่าวไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ไร้ความสามารถหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือเป็นโรคตามที่กำหนดเอาไว้ในประกาศกำหนดโรคที่เป็นลักษณะต้องห้ามเบื้องต้นสำหรับข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยโรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอันตรายอาการที่เป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคม วงเล็บ2โรคติดยาเสพติดให้โทษวงเล็บ3โรคพิษสุราเรื้อรังวงเล็บ4โรคติดต่อร้ายแรงหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรง และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามที่คณะกรรมการกลางข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นหรือที่กพ.กำหนดโดยอนุโลม นะครับ แล้วก็สรุปความเห็นและข้อแนะนำของแพทย์ว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานลงชื่อแพทย์ผู้ตรวจนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างใบรับรองแพทย์ ทีนี้หมายเหตุนะครับ หมายเหตุท้ายใบรับรองแพทย์เขาบอกว่าต้องเป็นแพทย์ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ2เนี่ยให้แสดงว่าเป็นผู้มีร่างกายสมบูรณ์เพียงใด รวมถึงระบุว่ามีสมรรถภาพที่สามารถปฏิบัติงานได้ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ฉบับนี้ให้ใช้ได้1เดือนนับแต่วันที่ตรวจร่างกายนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างบัญชีแสดงการจัด คนลงสู่ตำแหน่ง และการกำหนดเลขที่ตำแหน่งในส่วนราชการนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฟอร์มที่เราจะนำไปใช้ในการ กำหนดนะครับ บัญชีแสดงการจัดคนลงสู่ตำแหน่ง และก็กำหนด เลขที่ตำแหน่งในส่วนราชการนะครับ